นี่ก็คือสำรับติ
สวัสดีค่ะพวกเราสำรับติ่งอยู่กับพวกเราในรายการ
มื้อนี้
React เออ แล้ววันนี้จะมา React อะไรที่คนเรียกร้องร้อง มันมีตัว teaser สั้นมาแล้วสอง
อ่ะ สองตัว
สองตัว
อืม
แต่ว่าคราวนี้เราจะมา React เป็นตัวเต็ม
อ่ะ
เป็น full spot
ของ
เออของ
Gemini Fourth Run the World Concert นะคะ
อ่าถ้าใครยังไม่รู้ข่าวนี้นะคะ ก็บอกไว้เลยนะคะว่า Gemini Fourth กำลังจะมีคอนเสิร์ตครั้งที่ สอง ในประเทศไทยเกิดขึ้นแล้ว
คอนเสิร์ตคู่
คอนเสิร์ตคู่ค่ะ
ที่ Impact Arena เมือง
เมืองทองธานีวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานี้นะครับ
ก็นั่นแหละค่ะ เป็นการบอกข่าวคราวว่าลูกเรานั้นจะมีคอนเสิร์ตอีกครั้ง
ใช่
ตัวแม่ตัวลูกตัวมังตัวปังมากลูก
สุดๆ
อ่ะไปดูกันเลยค่ะ
ไปแล้วครับ
อันนี้อันนี้ขึ้นมาที่ดูแล้วโอเค
ซึ่งอ่ะ
หล่อมากหล่อมาก
โตแล้ว
สวยอ่ะ
สวยมาก จริง เออ อะไรอ่ะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
อะไรอ่ะ ทูปลิน
ปริน
ว้าว
คืนนี้
ใกล้กัน
เจอกันที่หอคอย
อะไรเรือนหอนะ
เราตั้งคำถามไว้ว่าภายนอกรั้วนั่นจะเป็นยังไง
หนีวะเนี่ย
แน่ใจนะ
เขายืดมือ
หนี
หนีไปแต่งงานเหรอ
แล้วทำไมคนที่จับเชือกเป็นโฟร์
โคเจม
เป็นคนตั้งสติ
น่ารักอ่ะ
Gemini Fourth Run the World
คอนเสิร์ต
มีอะไรบ้างที่นายอยากทำข้างนอก
เฮ้ยขี่รถขี่รถ
รถคันนี้
เป็นอิสระแล้ว สิ่งแรกที่เราอยาก
เฮ้ยหุ้ยเจ็บขาเหรอ
เกาะเอวสิลูก
อุ้ย
อุ้ยเปลี่ยนเสื้อตรงนี้เลยเหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแล้ว คืออะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
คนไม่ดีหรอ
อ๋อไม่ใช่เขาว่าเขาใส่เหมือนเสื้ออีกแก๊งนึงอ่ะก็เลยโดนตีปะ
อ่า
จริงใครโยนดอกไม้เนี่ยเนี่ยเหมือนเขาใส่ใส่ใส่ชุดของอีกอีกฝ่ายนึงอะเขาก็เลยโดนเอาเอาเปลี่ยนแล้วตำรวจเฮ้ยเมื่อกี้ตำรวจแอบจับมือกันมาเนี่ยเมื่อกี้เห็น
คุณตำรวจ
คะเดี๋ยวมาหานะ
ครับผม
โอ้เขาคุณตำรวจอุ้ย
เคยได้ยินเกี่ยวกับตำนานประจำเมืองไหม
เข้าเหรอเวทมนต์เหรอ
ถ้าสุ่มได้ตัวพิเศษคำอธิษฐานของเราจะเป็นจริง
ก็จะป้องเหรอ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
อ๋อ
คือนางฟ้าลูกคุณหนูจะบันดาลทุกอย่างที่เจ้าต้องการ
Run away with your two favorite princes, both fearless but a little zany.
ไม่เห็นจริงเหรอไม่เห็น
Running to find what in the world
รู้แล้วจะเป็นไร
is most important to them. Gemini fourth Run the World Concert.
โอ้ยน่ารักมาก
Saturday, August thirty-first, twenty twenty-four. Impact Arena.
อิมเพกรีนะเมืองทองธานี
สวย
ฝั่งนี้เขาจะพูดอะไรกันเขาจะพูดอะไรกัน
ออกมาแบบนี้ชอบปะ
ชอบไหมอ่ะ
ก็ชอบนะ
เธอหมายถึงชอบใครชอบใครชอบใครนะ
ออกมาแบบนี้ชอบปะ
ก็ชอบนะ
โอเค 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 ขอ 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 ขอแบบว่ารู้สึกแบบว้าวคือฉากตำรวจคือตำรวจต้องจับมือกันทำไม
ถิ่นของ
เดี๋ยวลง
ผู้กองกับผู้กองกับจ่า
คือเอางี้
ก็ไปของภารกิจ
คือเป็นตัวสปอตที่น่ารักมาก
จริง
โอ้มีความกวน มีความอะไรของเจมีไนน์โฟร์ทครบมาก
มีความเป็นตัวน้อง
ใช่สุดๆไปเลย
เจ้าชาย
สองเจ้าชายแสนซนที่
แล้วเอาเดี๋ยวงี้ แล้วอีฉากจบคือยังไงเจ้าชายรักกันเอง
รักกัน
รักกันตั้งแต่แรกรักกันตั้งแต่แรก
ฟิน
ไม่งั้นก็ไม่ออกมา
ฤดูหนาว
แต่แบบ
แต่ว่าน่ารักมากเลยเนาะ
น่ารักมาก
ขอพูดเองนะเสนาบดีหล่อมากเลยอ่ะ
เขามีแฟนแล้วหรือเปล่า
มีแล้ว
เขามีแฟนแล้วแฟนเขาแซ่บด้วย
โอ้
เขาจะไม่จืดนะแฟนเขาอะ
คุณคุณองครักษ์อะเขาแบบว่าเป็นแฟนกับพี่คนโตว่าเป็นเจ้าชายมีกี่ลำดับหรอ
ก็ไม่รู้เอาเอาเรื่องใหม่เลย
ยังมี
พล็อตใหม่มาแล้ว
พล็อตอีกเรื่อง
คอยแขกรับเชิญหรือเปล่า
อ่า
ก็ไม่แน่เอ้ยแต่ว่า
ทำไม
ซีนตอนจบอะการที่เขาแบบว่ามีหิมงหิมะอาจจะหมายถึงว่าไม่ได้อยู่แค่โซนเอเชียหรือเปล่า ไปถึงเมือง
เพราะว่ามันอะไร
จากที่เขาแบบ
มัน run world tour คอนเสิร์ต on the world เนี่ย
The World
เมื่อกี้ที่เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษที่เขาพูดเมื่อกี้นะ มันเหมือนเราประมาณว่าเขาจะไปหาโลกอีกใบหนึ่งอะไรประมาณนั้น
ไม่แต่สมมติว่าได้ไปอเมริกา
เอ้า
เออก็หลีหมิงอยู่อเมริกา
แต่ว่าเอาจริงนะคือแบบว่าเพราะว่าโปรเจกต์ล่าสุดของ โอ แอล อ่ะ ก็ไปมีโปรเจกต์ที่นิวยอร์กกัน
อ่ะเห็นไหม
กลางเมืองนิวยอร์กซิตี้เลยนะ
เห็นไหม
เราภูมิใจนะ
เออ
ภูมิใจภูมิใจน้องมาไกลกันมาก
ไม่คือคือคอนเนี้ยเตรียมยังทิชชู่อะ
ๆ เตรียมแล้ว
เตรียมแหละ
ไปถึง
ไม่ตอนเนี้ยก่อนที่ชูอะตัง
หมอหมอหมอเคยเห็นไอ้นี่ไหม
ฮะ
ทิชชู่ที่มันอันยาวๆไว้ดึงๆอ่ะ
เราต้องไปแบบนั้นเลย
ใช้หมดเลย
คือจริงๆแล้วอะตั้งแต่คอน My Turn เราเตรียมใจหนักมากว่าแบบว่า
ไม่ร้องหรอก
สนุกคอนจะต้องสนุกอยู่
เป็นหอยแครง
นี่ค่ะ ตอนคอน My Turn คือติดขนตาปลอมไปด้วยประเด็นนะ
แล้วขนตาหลุด
หลุด
ทั้งหมดไม่เหลืออะไรเลย
ดีนะพอกาวไปเลยต้องขึ้นไปถ่ายรูปอะก็นั่งติดก่อนขึ้นไปถ่าย
แต่คอนนี้น่าจะสนุก
มันน่ารัก
มาก
ใช่ใช่เพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบมีความแบบเฮ้ยมีต่อทรงต่อสู้มีฉากบู๊มีอะไรอย่างเงี้ย
แน่ๆเพราะว่า มันเป็นความแบบเขาบอกว่าเป็นอะไรนะเอ่อ unexpected adventure ถูกปะแบบก็ต้องแบบ
อ่า
ฉันเปิดตัวเป็นทาซาน
แบบ
ใช่เมื่อกี้ไม่เห็นเหรอที่โหน
ว่าในในอิมแพค
อ๋อโหนมาจากบนสลิงเออ
เพราะว่าคอนที่แล้วก็ตีลังกาไปแล้ว
แต่ว่า แต่อนุญาตให้โหนแค่อันเดียวนะคะเพราะให้กอดกันออกมา
อุ้ยแต่จริงๆเมื่อกี้มีความอันนี้อยู่นะ
อะไร
I'm just like you you just like me
เนาะ
แต่ว่าเห็นมาว่าธีมชุดในในในเมื่อกี้มีหลาย way มาก
เออใช่
มีอย่างแรกคือเริ่มกันที่เจ้าชายอ่าเป็นเป็นองค์แบบเสริม
แล้วเป็นเจ้าชายของลูกคุณหนูที่ที่แท้นะ
ใช่ใช่
เป็นชมพูกับเทา
เออ
สีด้อม
แล้วแล้วแล้วเป็นชุดที่ดูองค์ชายสุดๆ พอชุดฉากต่อไปเขาเปลี่ยนเป็นชุดหนัง
ชุดหนัง
เป็นแบบว่าขี่เป็น biker เพราะเขาบอกว่าเอ้ยอันนี้เท่ดีใส่เลยดีกว่า แต่ว่าในเรื่องดันแบบว่าเอาไปเจอฝั่งตรงข้ามโดนแบบว่าโดน
เออ
เราจะเห็นซีนกำนันทองหล่อเหมือนคล้ายๆซีนกำนันทองหล่อเหมือนคอนไหมเนี่ย
ซ้อม โดอะไร ไม่แต่ว่าที่ที่คิดไว้อาจจะเป็นซีนบู๊อาจจะได้เห็น action บนเวที
ใหม่ energy ใหม่
อ่าอะไร feel นั้นหรือเปล่า
อ๋อสาธุสาธุอีกแล้ว
อ่าแล้วพอแล้วพอหลังจากใส่เสื้อหนังเราก็ไปใส่ชุดตำรวจกัน
อุ้ยในตำรวจนี้แบบ
เอ้ยอันนี้ดี
ดูตำรวจรักนะ
ดีนะ
ดูตำรวจรักเลย
สาววายเหรอ
ใช่
เนี่ย
จริงๆอ่ะ
หมดเลย
ใส่ชุดนี้เดินในอิมแพคเหรอ
อันนี้คือคอนอันนี้คือคอนเซ็ปต์เลยว่าพวกเราอะเป็นโจร
เป็นโจร
แล้วเขาเป็นเป็นเป็นตำรวจจับสาววาย
ถ้า story ถ้า dialogue อะบทพูดบนบนคอนอะบนเวทีเป็นแบบว่า โฟร์เห็นสาววายพวกนี้
เราจะจับให้หมด
เราจะจับให้หมด
เป็นจ่าครับจ่าครับ
ครับได้ครับ
จะเดินอีกแล้วเหรอ จะเดินอีกแล้วเหรอ เดินเก่งมากช่วงเนี้ย
เดินเก่งอ่ะแล้วพอชุดตำรวจเสร็จปุ๊บเขาก็จะไปหมุนกระชับปอง
อ่ะ อ่า
เพราะเพราะมันอันนี้เป็นซีนที่เขาบอกว่าเฮ้ยมันโลกนี้มันมีมนต์วิเศษ
มนต์วิเศษ
feel คือใส่ชุดอลาดิน
ไม่ถ้าสุ่มถ้าสุ่มได้ลูกคุณหนูปุ๊บจะได้จะได้แบบขอพรได้
อ่ะ เพราะว่าไม่ต้องถู
อันนี้บิด
แต่ว่า
อันนี้บิดเอา
แล้วก็ตริ้งออกมา
ต้องสุ่มไม่เจอนะ
ชอบชุดนั้นนะชอบชุดนั้นนะมันแบบว่าชุดอลาดิน feel แบบไปนั่งผมกับฉันไหม
แต่เขาบอกว่า
ไปเหาะเหินฟ้ากับพรมฉันไหม
ลอยอีกแล้ว
แต่ลูกดวงดีมากเลยนะ ถ้าสมมติว่าอีเขาบอกว่ามันเป็นตำนานเมืองใช่ปะถ้าได้ตัวถ้าได้ตัวพิเศษอ่ะ
ใช่
คือตัว secret อ่ะ
อ่า
ถึงจะได้พร
ไม่คือ
ถึงจะขอพรได้
มัน
แต่ลูกหมุนรอบเดียวได้เลย
เอ้า
เก่ง
เก่ง
ไม่
เขาเป็นตัวเอง
คือ ซี จี ไง คือหมุนก็ต้องได้แหละ จริง
แต่นั้นมีแต่หนูท่อนะ
ๆ ใช่ เอ้ยลูกคุณหนูลูกคุณหนู
หนูท่ออัปเกรดแล้ว
ไม่
นางฟ้าลูกคุณหนู
ใช่เขาเป็นนางฟ้าลูกคุณหนูแล้ว ชุดก็เต็มหน้าก็ไปฉีดมาแล้วเต็มแล้ว
ตึงตึง
ตึงหน้าที่เป็นกระจก
แบบลูกคุณหนูใจ
glass glass skin glass skin
อืม
ไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์ฉีดสารเรืองแสง
สั่น
อ่าก็เลยเรืองแสงได้ แล้ว
ที่กำลังพูดถึงเนี่ยลูกคุณหนูลูกเรื่อง
ก็ใช่ไงเรืองแสงไม่เห็นเนาะ
สวยขนาดนี้
หลังจากนั้นเขาก็
ชุดขึ้นคอน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนจะไปตรงนั้นเขาบอกว่าหนูหนูเอ้ยหมายถึงว่าหมายถึงว่านางฟ้าลูกคุณหนูเนี่ย
ยัง เออ
นางฟ้านางฟ้าลูกคุณหนูเนี่ยเขาถามว่า
อืม
เฮ้ยพรวิเศษที่อยากได้เนี่ยที่แบบว่าสุ่มเราขึ้นมาเนี่ยมันคืออะไร
อ่า
อ่า
เออ แล้วเจมีไนน์ก็ได้ไมค์ไป ส่วนโฟร์ทได้กีตาร์
อ่า
ก็แปลว่าสิ่งที่เขาอยากขอนั่นก็คือคอนเสิร์ตของเขาเอง
อ่า
เขาก็เลยพากันวิ่งดุ๊กดิ๊กดุ๊ก
เออแต่คำแต่คำพูดเขาคือแบบว่าอยากจะไปหาโลกใบใหม่อะไรประมาณนี้
อ่าไปเปิดเปิดโลกเปิดโลก
เปิดโลก
คือเนื้อหาดีมาก
หลังจากไปจัดคอนเสิร์ตปุ๊บปั๊บกันเสร็จแล้วตีบทสรุปให้เราดูด้วย
อ่า
ก็คือไปนอนซบอิงแอบกันบนบันได คือไป
ชอบปะ
ทำไม
นอนซบยังไง ไม่แอบ อันนี้ไม่แอบ
จงจง
จงจง
ไปนอนซบจงจงให้ดู ใช่ในคอนจะมีฉากนี้
รอบที่แล้วไปนอนข้าง
รอบที่แล้ว
ไม่รอบที่แล้วฝน
นอนตักแล้วนอนตักค่ะ
รอบที่แล้วฝนตก
ฝนตก
แต่ตอนนี้หิมะตก
หิมะตก
อิมแพคหิมะตก
หิมะอืม
วายเวอร์มาก คือมันจะเป็นอย่างนี้เลย คือเขาก็จะมีบันไดใช่ไหม แล้วเราเจมีไนน์ก็จะนั่ง แล้วโฟร์ทก็จะซบแล้วก็แบบว่าเจมีไนน์ถามตอนจะจบคอนว่า เป็นยังไงบ้างวันเนี้ยที่เราได้มาทำกันตรงเนี้ย ดีไหม
ชอบไหม
แต่อีแต่อีทีนั้นน่ะได้ได้ยินคำเดียวเลยนะแบบว่า
ชอบไหม
เจอเจอกันที่หอ
คอย
หอคอย
ไม่ได้ยินเพราะมีคำว่าหอคอยด้วยเหรอ
ไม่ มึงถ้ามึงจะหนุ่มไว้
หูสาววาย
มันจะต้องมาเจอกันที่เรือนหอ
มันจะตึ้งต่อไปเลยหมดเลย
อะไรหอหอก็เลยอ้าวเรือนหอ
เรือนหอ
ถ้าบอกว่าลองตีความหมายของของตัว spot เนี้ย คือตอนแรกอ่ะ คิดว่าไอ้ตรงน้าที่ออกมาทำข้างนอกทั้งหมดคือ จี เอ็ม เอ็ม
อืม
ออกจากแบบว่า จี เอ็ม เอ็ม ก็ทำให้เขาได้ออกมาแบบทำอะไรใหม่ ๆ แล้วไม่ว่าจะเป็นตอนตะโกนตะกร้าอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าเขาได้จัดคอนเสิร์ตได้มาทำอะไรหลายอย่าง แต่พอไปหมุนกาชาปองอ่ะ เหมือนแบบอยากแบบมากกว่านี้
อยากได้มากกว่านี้อยากทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่า
ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ก็คือ
นี้
แล้วก็ไปจบที่ตรงหิมะก็เลยคิดว่ามันดูเป็นไม่ใช่เมืองไทยละ
ใช่
ดูเป็นเมืองหนาว
เมืองหนาว
World Tour อันนี้
แต่บอกเลยว่าทั้ง spot เนี่ยอีฉากหิมะคือหวานสุดแล้วนะ
สวย
สวย
หวานสุดหมายถึงว่าฟินสุด หวานสุด สวยสุด ฉากฉากแบบว่าโอ้โห มันเหมือนแบบว่าความในความฝันที่เราเคยวาดไว้ว่าเจมีไนน์โฟร์ทจะทำอย่างนี้ไหม
เราจะดูหนาวมากคนเอาเพลงมาใส่เลยพอ
แต่ว่าแต่มันดีจริงหมายถึงว่าขนาดเป็นแค่ตัวสั้นๆเจมกับโฟแล้วเล่นออกมาให้เรารู้สึกโอ้โหมันหวานมาก
แล้วระหว่างทางคือมันมันมันสอนให้รู้ว่าทั้งสองคนเขาวิ่งมาด้วยกัน
แล้วเขาเรียกว่าเออเขาเรียกว่าแล้วว่าหลายๆซีนทุกซีนเนี่ยจะมีฉากจับมือหมดเลยเวลาเปลี่ยนชุดแล้วอะเปลี่ยนชุดจะจะมีฉากจับมือหมดเลยเพราะว่าในแต่ละ part ชีวิตอะคือเขาจับมือผ่านกันมาด้วยกัน
มาด้วยกันคือความหมายของตัว spot
ดี
มาก
ดีมาก
เล่าเรื่องได้ดี
มันดูเหมือนแบบไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วมันแทรกฉันลุ้นมากฉันอยากให้มีสิ่งนี้เกิดขึ้นในคอนเจม
ฉันน่ะคิดว่ามันจะมีละคร
ละครเวที
เออ
ของนั้นนนนะ
หรือว่ามันจะอยู่ละครเวทีวะ
มันดูละครเวทีมาก
หรือเปล่าจูเลียตและโรมิโอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเรื่องนี้ขอเรื่อง
มันขมมันขมมันขม
มันขม
ขอเดิน
แจ็คโรสก็ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาขมเหมือนเดิม
เจ๊ก็ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
ขอแค่เป็นเจ้าชายสององค์ที่เขาได้รักกันพอ
เออพอแล้วสบายใจแล้ว
มาอยู่ดีๆแล้วก็ร้องเพลง
สมมติคือตำรวจที่เดินมาชี้สาวไว้นั้นน่ะดี
กลัว
เอ้ยนั่นแม่ผม
ไม่ไม่ใช่มีจังหวะแบบเสียงวี่วอยว่ะ
ไม่ไม่ไม่อย่าเดินอย่าเดินขึ้นมาจับพอ
ใช่หัวจับอ้าวแม่ปลอม
กลัวกลัวกลัวไม่อยากอย่าจับอย่า
โอะไร
เอออย่างเงี้ยอีแม็กไม่เหลือใครเลยเพราะเป็นสาววายหมด
ยืนยืน
ทำนะคะเพลงนี้
เคยบอกว่าอ้าวใครเป็นสาววายเอามือรวบ
มอบตัวครับ
ทุกคนคือแบบว่ายื่นมือให้แบบไม่ได้นัดหมายนัดนัด
นัดนัดนัดเพราะว่าเป็นสาววาย
อ๋อเราเป็นเหรอ
ก็เป็นอ่ะอ่ะ
เจมินาย
เห็นปะเห็นไหมล่ะง่ายเห็นไหมวิธีทดสอบสาววายด้อมคุณหนูทำอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวจะบอกไว้นะสมมติว่ามีคนบอกว่าเอ้ยเป็นสาววายหรือเปล่าแล้วถ้ารู้เขาอยู่ด้อมคุณหนูปุ๊บเราจะต้องทำอย่างนี้เลยอ่ะอ่ะ
เจมินายเจมา
นั่นถูกต้อง อันนี้เป็นวิธีทดสอบที่พี่คิดขึ้นมาเอง
ซึ่ง
กูว่าใช้ได้ ถ้าใครตอบว่าเจมีไนน์เท่ากับเป็นสาววายเลย
อ่ะทำตากล้องอีกทีดิ
อ่ะอ่ะ
เจมินาย
แต่ก็ยังเป็นสาววายอ่ะ
เออมันจะรอดไร
งงงอ่ะพี่ถาคะขอแบบนี้สักเรื่องนึงจะเป็นคุณมาก
มี
ทำไงดีโลกล่าเพราะว่าตอนฉัน react ลงช่องฉันพูดว่า ถ้ามีซีรีส์ประมาณนี้ฉันจะรำหน้าอิมแพคแล้วใส่ชุดไทยด้วย
ได้โปรด
กลางอิมแพค
เจม
รบกวนทำให้หน่อยค่ะ ฟ้าอยากรับมาก
อยากจะล
ให้ค่ะ
พี่ถามไม่ให้ค่ะมินพี่ถามพูดว่า
ขอมากไปครับ
ค่ะเป็นความสนุกสนานของการดูตัวของสปอตไป
ำอืม
มันดีมากจริง
เตรียมตัวอีกแล้วนะเตรียมเงิน
เตรียมเงินด้วยค่ะ
เดี๋ยวแยกย้ายกันไปหาเงินนะคะสาวายหนูท่อต้องรวยนะคะ
เออ
น่าจะเป็นอะไรใน
จี เอ็ม คือการที่เราชื่อด้อมว่าคุณหนู
ไม่ได้แปลว่าเรารวย
เรารวยเราจนเพราะว่าเราติ่งนี่แหละ
ไม่จิมจิมเอ็มเห็นในวงเล็บไหมคุณหนูวงเล็บถังแตก
ก็ตกไปแล้วถังข้าวสารแต่ว่ามันแตกก็เลยไม่เหลือข้าวสารอยู่ข้างใน
คือตอนนี้ยังไม่ครบสิบสี่วันดีที่เราเอา
ไอ้แล้วเราก็ต้องมารับรู้ว่าเราจะต้องเสียเงินอีกแล้ว
นี่กูไปติ่งคนอื่นไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วก็ไม่มีเงิน
เห็น
พวกเราไม่ใช่มือซ้ายใส่แพนโดล่าข้างขวาใส่เพนก็ชายนะคะ
ไม่ใช่ เราใส่อะไรใส่
ใส่อย่างนี้
ใส่สายสิญจน์
ใส่สายสิญจน์
มู
หมู
ใส่นี่ค่ะ
ของงานของเงินของงานของเงินของเงิน
กุญแจมือ
อ่ะโอเคก็ได้แหละค่ะ ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง มื้อหน้าสำหรับติ่งจะเอาอะไรมาเสิร์ฟก็รอติดตามชมนะจ๊ะ วันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย